บอกเลยวันนี้สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแปลว่าคุณเป็นคนที่โชคดีคุณเป็นคนที่ดวงดีมากๆนะคะ เพราะอะไรพี่หมอเห็นไพ่ใบนี้ Tower ที่ผ่านมาคุณผ่านอุปสรรค และปัญหาอะไรมามากมายเยอะแยะไปหมด เจอทั้งปัญหาเรื่องการเงิน เจอทั้งปัญหาเรื่องความรัก เจอทั้งปัญหาวิกฤตในชีวิตหลายๆ อย่างไพ่ The Tower เข้ามาแปลว่าคุณโดนกดดันอะไรหลายๆ อย่างนะ แต่ในใจคุณเนี่ยมีความศรัทธา มีบุญวาสนาบุญเก่า มีความคิดที่ดี มีสิ่งที่ดีอยู่ในใจ คุณผ่านทุกปัญหามาได้หมดเลย พี่หมอเห็นพลังงานสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ เจอปัญหาเจอวิกฤตอะไรมามากมาย แต่คุณผ่านมาได้ บางคนตอนนี้ก็คือฟื้นตัวแล้วทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เจอโอกาสที่ดีขึ้นนะ และตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่นักบวชหญิง เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม ชอบความถูกต้องนะคะ บางครั้งก็มีการออกนอกลู่นอกทางบ้างเป็นบางครั้ง แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะดึงสติ และดึงตัวเองกลับมาในหนทางที่ถูกต้องอยู่เสมอ นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความถูกต้องเป็นหลัก แต่บุญวาสนาของคุณเนี่ยมักจะเจอคนที่มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้วมาเกี่ยวข้องในช่วงขณะหนึ่ง บางคนก็เข้ามาช่วยเหลือ support คุณดูแลคุณเรื่องการเงินนะคะทำให้ชีวิตคุณหมุนเวียนแล้วไปต่อได้ แต่ด้วยเหตุนั้นเหตุนี้มันเป็นวิบากกรรมเก่าและเป็นบุญเก่าที่ได้มาเจอกันนะคะ แต่ตัวคุณเองก็พยายามเดินออกจากเส้นทางที่มันไม่ถูกต้อง แล้ววันนี้คุณก็เลือกเดินเส้นทางที่ถูกต้อง อันนี้คือชีวิตของคุณ นะคะ พี่หมอเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลย คอยปกปักดูแลรักษาคุณ คอยอยู่ใกล้ๆคุณ บางครั้งคุณเดินผิดพลาดเดินผิดทาง ท่านก็พยายามชักจูงหัวใจของคุณ การตัดสินใจของคุณมาบนเส้นทางที่ถูกต้องนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ มีโดนใจและมีตรงใจไหมนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยทำสิ่งใดอยู่มักจะมี sixth sense มีอะไรมาเตือนจิตเตือนใจ มีอะไรมาบอกอยู่เสมอ บางคนก็รู้เหตุการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า บางคนก็สามารถสัมผัสได้ว่า สิ่งเนี้ยที่เราคิดหรือเราสงสัยอยู่เนี่ย มันใช่เรื่องจริงไหม ประมาณนี้ แต่ทุกครั้งสิ่งที่คุณสงสัยหรือมันอยู่ในหัวคุณมันมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี sixth sense ใครได้ไพ่ชุดนี้บอกเลย คุณเป็นหมอดูก็ได้ คุณทำอะไรเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตช่วยเหลือคนอื่นได้ เป็นครูให้คนอื่นได้ เป็นประสบการณ์ดีๆให้กับคนอื่นได้ อันนี้คือเรื่องราวของคุณที่จะมาแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ ทำสิ่งใดเจอสิ่งใดแย่ๆคุณมักจะผ่านมาได้เสมอ คุณเหมือนแมวก้าวชีวิต ใช่ มันเหมือนจะผ่านมาไม่ได้แต่ทุกครั้งคุณผ่านมาได้ คุณจะเจอโอกาสดีๆเสมอนะคะขึ้นไพ่ดาบ คุณเป็นคนเก่ง รู้จักแก้ไขปัญหา ผ่านทุกอุปสรรคและปัญหามาได้เป็นอย่างดีคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากมากที่สุด นะคะ เห็นไหมคุณเจอแต่พอคุณผ่านวิกฤตที่แย่ที่ผ่านมาหลังจากนั้นคุณเจอแต่ความมั่นคงมั่งคั่งเจอรักที่ดีเจอเงินทองเจออาชีพที่ดีเจอสิ่งดีๆเวียนว่ายเข้ามาในชีวิตของคุณหลังจากที่ผ่านวิกฤตมามันเป็นด้วยวิบากกรรมเก่าหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ พอคุณผ่านมาคุณชดใช้ตรงนั้นไปหมดแล้ว หลังจากนี้ไปมันจะเป็นเรื่องดีๆสำหรับใครที่เจอแล้วก็ผ่านมาแล้วตอนนี้ชีวิตคุณกำลังไปได้ดีนะคะสำหรับใครที่เจออยู่ มันกำลังจะผ่านไปและมันจะดีขึ้นนะคะไพ่วงล้อใบสุดท้าย นะพี่หมอเปิดให้7ใบวันนี้ไพ่วงล้อหมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนไปชีวิตคุณจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือค้ำจุนคุณเสมอคุณเป็นคนที่มีเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองที่ดีเลิศ ท่านคอยปกปักรักษาคุ้มครองช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในยามที่คุณดวงตกมากๆท่านก็ช่วยนะคุณเคยสงสัยไหมบางครั้งเหมือนจะผ่านไปไม่ได้แต่คุณผ่านมาได้เสมอแล้วก็ผ่านตรงจุดนั้นมาได้แล้วตอนนี้มันกำลังไปได้ดีนะคะอันนี้เป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่ลึกซึ้งสิ่งใดเกิดศรัทธาที่นั่นย่อมเกิดปาฏิหาริย์คุณก็เช่นเดียวกันเกิดศรัทธาในใจคุณมักจะเกิดเรื่องปาฏิหาริย์กับตัวคุณนะคะสำหรับนะคะวันนี้เจอนะคะคนที่มี เทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองที่คุ้มครองปกปักรักษาที่ดีแล้วมี sixth sense ที่แม่นยำนะคนที่ดูไพ่ชุดนี้สามารถเป็นหมอดูได้เลยบอกเลยนะคะแล้วมีพลังงานดีๆในตัวเป็นพลังงานบวกด้วยนะคะสำหรับใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะเพราะว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ